สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนาของเฮาจะแนวทางวันศุกร์จ้าลาวพัฒนาวันศุกร์วันที่สิบหกเดือนหนึ่งมกราคมจะสองห้าหกเก้าจะมือสุดท้ายจะมาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าและก็ตามเคยจ้า สรุปแนวทางหวยลาวพัฒนาของวันพุธกันก่อนเนาะสูตรเดิมสูตรลักของเฮาจ้าแนวทางสำหรับสูตรเด่นไฮเด่นวิ่งรูดสองโตจะเด่นสองกับหกชุดกันไฮเด่นหนึ่งโตไฮเด่นหาจับไฮสามคู่คือเก่าจ้าสำหรับสูตรเดิมของเฮาสำหรับผลจะหกโตคือห้าห้าแปดศูนย์หกศูนย์อ่าศูนย์บนศูนย์ล่างกันเลยทีเดียวสำหรับแนวทางเลขล่างนี่ขอสรุปให้แบบนี้เด้อพี่น้องล่างชุดหกตัวนี่คือหาหาอันนี้คือฝั่งลาวจ้าสำหรับหาหาชุดกันของเฮาเด่นหาจับคู่พาดปลายเนาะมาเบิ่นหาหาเลยของเฮาหาเจ็ดหาแปดหาเก้าเข้ามาหาหานี่คือล่างหกตัวฝั่งลาวจ้าสำหรับล่างสุดสี่ตัวของเฮาจ้ารุ่นกันประจำก็คือแปดศูนย์สำหรับแปดศูนย์นี่ถือว่าผ่านไปเนาะล่างสุดสี่ตัวของเฮาสำหรับบนจ้าศูนย์หกศูนย์สำหรับสองตัวบนหกศูนย์ถือว่าปังอีกแล้วจ้ะสำหรับหวยลาวพัฒนาของเฮาสูตรเดิมสูตรลักปังต่อเนื่องปังบ่หยุดจ้าหกศูนย์นี่เข้าตรงตรงเลยบ่ต้องกลับเลย เน้นพี่โตเนาะเน้นหกสี่กับหกเก้าเข้ามาหกศูนย์ได้ตรงๆจะมาเลขหามเนาะสามตัวบนนี่คือมาเลขหามเนาะบริจับเลขหามหายของเฮามีศูนย์สองหกอันนี้ผิดไปแค่ตัวเดียวพอเขามาเลขหามเนาะศูนย์หกศูนย์ของเฮาศูนย์สองหกของเฮามีศูนย์สองหกกับผิดไปแค่ตัวเดียวสองแค่นั้นเองเด่นหกวิ่งรูดหกของเฮามาจากหกศูนย์ตรงๆจ้าบนสูตรสามตัวรอบนี้ถือว่าพลาดไปสำหรับลาวพัฒนาของเฮาตามนี้เลยจ้าปังต่อเนื่องจะสำหรับสูตรเดิมสูตรลักของเฮาจ้ารอบนี้สามตัวจับผาดเนาะสำหรับรอบที่แล้วนี่คือจังๆกันเลยทีเดียวลงล็อกจะเลขเด่นของเฮาถือว่าเข้าต่อเนื่องเด้อพี่น้องเด้อหนึ่งสองสามเอาสี่จ้าต่อเนื่องอยู่สำหรับลาวพัฒนาของเฮาสูตรเดิมสำหรับมื้อนี้มื้อสุดท้ายกะฝากตามต่อละกันเนาะสำหรับหวยลาวพัฒนาไอ้จอยลงให้สองสูตรเนาะสำหรับเม็ดเดียวนี่จับเด่นบ่ได้เนาะเม็ดเดียวนี่ถือว่าพลาดไปอีกเด่นวิ่งรูดตัวเดียวจะเม็ดเดียว ก่อนสิไปรับชมรับฟังแนวทางมื้อนี้ฝากพี่น้องกดติดตามฝากกดไลค์ด้วยละกันเนาะสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมแนวทางใหม่ๆกะอย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้เนาะจะเผื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่จอยลงให้จะแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้าแนวทางหวยรัฐบาลไทยนี่แอดจอยลงให้สองสูตรเนาะรัฐบาลไทยออกผลวันที่สิบเจ็ด มื้อนี้ลงให้สูตรแรกจะสำหรับขนมไทยของเฮาจ้าสนใจแนวทางได้รับชมย้อนหลังได้เลยเนาะรัฐบาลไทยนี่อาจสิลงให้หลังหวยลาวพัฒนาจ้าสำหรับแนวทางของเฮามื้อนี้เลขเด่นให้เด่นสี่กับแปดจ้าสำหรับชุดเด่นของเฮาใส่วิ่งใส่รูดมักตัวใดชอบตัวใดวิ่งรูดได้จ้าจับให้เด่นละสี่คู่สี่หกหกสี่ สี่เจ็ดเจ็ดสี่ สี่แปดแปดสี่ สี่เก้าเก้าสี่สำหรับแปด แปดสองสองแปด แปดสามสามแปด แปดห้าห้าแปดแปด หกหกแปดเบิ้ลเลขเด่นสี่สี่กับแปดแปดจ้ะนี่คือเบิ้ลเลขเด่นจ้ะชุดกันจ้ะกันหาสามคู่จ้ะห้าสองสองห้าห้าสามสามห้าห้าสี่สี่ห้าจ้ะสามตัวบนห้าสี่แปดเลขเด่นสองสี่เจ็ดศูนย์ห้าสองหกแปดห้าสำหรับแนวทางมื้อนี้สามตัวบนขอเน้นไปหกแปดห้าคู่สุดท้ายจ้ะกับสองสี่เจ็ดกันห้าสองสองห้าห้าแปดห้าห้าแปดแปดหกหกแปดสี่เจ็ดเจ็ดสี่สี่แปดแปดสี่เบิ้ลเลขเด่นสี่สี่แปดแปดเน้นแปดแปดละกันเนาะสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาของเฮามื้อนี้ตามนี้เลยจะคอยมาปังปังเด้งเด้งเต็มเต็มบนล่างสามตัวบนอีกละค่ะเนาะก่อนสินำไปเป็นแนวทางก็อยากให้ไปเปรียบเทียบอีกทีหนึ่งเนาะจ้ะว่ามีตัวมักตัวชอบหรือบ่เนาะแนวทางก็เป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณเท่านั้นเนาะจะมีข่าวและก็มีรุดจ้าขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีปังปังรวยๆกันทุกคนทุกท่านจะฝากไว้เพียงส่ำนี้จะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า